ไปใส่เสื้อทำไม
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้นะคะสะดุดนะคะ ค่ะวันนี้นะคะซีนจะมาให้ความรู้นะคะ เรื่อง Unit Link นะคะ Unit Link นะคะก็คือประกันควบการลงทุนนะคะ Unit Link นะคะจะช่วยวางแผนการเงินเราได้ยังไงนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ การที่จะช่วยวางแผนนะคะ เราจะช่วยวางแผนสวัสดิการระยะยาว คืออะไร ปกติสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล รักษาโรคร้ายแรง อุบัติเหตุหรือชดเชยรายได้ ที่ทุกคนซื้อไว้นั้นน่ะจะเป็นเบี้ยทิ้งปีต่อปี และเบี้ยจะปรับขึ้นทุกๆ 5 ปีตามอายุ แต่ตัวสวัสดิการระยะยาวของ Unit Link เนี่ย เบี้ยจะคงที่ทุกๆปีจนถึงอายุ 80 โดยที่ไม่ปรับเพิ่ม แล้วก็ไม่ได้จ่ายทิ้ง เพราะเบี้ยสุขภาพที่คุณจ่ายมานั้นเนี่ย เขาจะเอาไปลงทุนให้คุณในกองทุนรวมนะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งที่แตกต่างจากประกันสุขภาพสมัยก่อนนะคะ ประกันสุขภาพสมัยก่อนก็คือคุณจ่ายเบี้ยทิ้งปีต่อปี เหมือนประกันรถอะค่ะ ปีไหนคุณไม่จ่ายคุณก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองนะคะ แล้วปรับขึ้นทุกๆ 5 ปี ยิ่งแก่ยิ่งอายุเยอะมากยิ่งขึ้นเนี่ย เบี้ยสุขภาพก็จะสูงขึ้น ตัว Unit Link ค่ะถึงมาตอบโจทย์ เพราะเบี้ยสุขภาพนะคะ จะคงที่ทุกๆ ปีจนถึง 80 และเบี้ยตัวนั้นที่คุณส่งมาจะไม่ใช่เบี้ยทิ้ง จะเป็นการเบี้ยการที่เราไปลงทุนต่อไปเก็บออมให้คุณ เท่ากับเงินสุขภาพที่คุณส่งมาคุณไม่หายไปไหนเลยนะคะ 2. ทุนการศึกษานะคะ ทุนการศึกษาเนี่ยระบบ Unit Link นะคะ จะเป็นการเก็บเงินที่เป็นระบบนะคะ คุ้มครองชีวิตของผู้ปกครองด้วยนะคะ การันตีแน่นอนหากผู้ปกครองเป็นอะไรนะคะ ลูกมีเงินเรียนจบแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะเป็นการวางแผนทุนการศึกษานะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่3นะคะ การเกษียณอายุนะคะ มันจะทำให้เรามีวินัยในการเก็บออมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สร้างกระแสเงินสดได้หลังเกษียณนะคะ มันจะดีกว่าการเก็บเงินธนาคาร เพราะมูลค่าผลตอบแทนเนี่ยจะได้มากกว่าธนาคาร แล้วก็ชนะเงินเฟ้อในอนาคตด้วยนะคะ ตัวที่4นะคะก็คือการคุ้มครองทุพพลภาพนะคะ ทุพพลภาพก็คือคุ้มครองความสามารถในการหารายได้ของคุณนะคะ เมื่อคุณทุพพลภาพเนี่ยตัวประกัน Unit Link เนี่ยจะจ่ายเงินก้อนให้คุณนำไปดูแลตัวเอง ให้คุณนำไปรักษาตัวเองนะคะ ตัวนี้จะคุ้มครองให้ด้วยนะคะ ตัวที่5นะคะ เงินประกัน Unit Link เนี่ยจะเอาไปลงทุนนะคะ เสมือนเงินฝากกองทุนแล้วก็หุ้นนะคะ การลงทุนเนี้ยจะมีผู้บริหารจัดการกองทุนนะคะ ที่มีความสามารถนะคะ คุณไม่ต้องมีความรู้มากมายนะคะ จะมีผู้จัดการกองทุนเนี่ยคอยบริหารเงินฝากกองทุนหุ้นให้คุณนะคะ ตาม แบบสอบถามที่ให้คุณทำว่าคุณสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่น้อยกลางมากหรือมากที่สุดผู้บริหารกองทุนเนี่ยก็จะบริหารจัดสรรเงินทุนต่างๆนะคะไปอยู่ในกองทุนต่างๆที่ตามความเสี่ยงที่ลูกค้ายอมรับได้นะคะแล้วก็ข้อที่6เนี่ยก็เป็นการลงทุนกระจายความเสี่ยง ก็คือจะมีทั้งลงทุนในต่างประเทศและในประเทศนะคะจะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะคะแล้วก็คุ้มครองเงินต้นให้กับนักลงทุนนะคะในกรณีเสียชีวิตนะคะอย่างเช่นทุพพลภาพไปแล้วได้เงินก้อนไปรักษาตัวไปดูแลตัวเองแล้วต่อมาคุณเสียชีวิตคุณก็จะได้เงินอีกก้อนหนึ่งนะคะเป็นค่าทำศพหรือส่งต่อมรดกให้ลูกหลาน นะคะ Unit Link ตัวนี้จะช่วยสร้างกองทุนมรดกแบบปลอดภาษีปลอดภาษีคือเงินที่ทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ใน Unit Link เนี่ยที่คุณได้กำไรไปได้ผลตอบแทนไปเนี่ยจะไม่ต้องเสียภาษีมรดกเลยแม้แต่บาทเดียว นะคะและที่ดีไปกว่านั้นนะคะหากใครมีมรดกเยอะๆนะคะทำผ่านประกันควบการลงทุนตัวนี้นะคะสามารถแบ่งให้ทายาทเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน นะคะจะไม่มีเหตุการณ์ที่จะมาตีกันว่าพ่อให้คนนู้นแม่ให้คนนี้ตัวนี้จะเป็นแบ่งให้ชัดเจนและก็เมื่อครบอายุเนี่ย ถ้า คนไหนนะคะที่ลูกหลานไม่เลี้ยงเนี่ยเราสามารถชะงักการจ่ายให้ลูกหลานคนนั้นได้ นะคะเราสามารถ เก็บไว้ก่อนยังไม่ให้เรารอจนแบบเราถึงลมหายใจสุดท้ายก่อนเราถึงจะแบ่งจัดสรรให้สามารถได้กันไว้สำหรับ ผู้สูงอายุท่านไหนที่กลัวลูกหลานไม่เลี้ยงเนาะที่จุดเด่นของมันคือมันปลอดภาษีทุกอย่างไม่เสียภาษีมรดก นะคะอันนี้คือคร่าวๆว่า Unit Link จะช่วยวางแผนการเงินได้ยังไง นะคะ ตัวนี้จะวางแผนทั้งรากฐานเลย เกี่ยวกับการความเจ็บป่วยนะคะเงินทุนสำรองนะคะแล้วก็การลงทุน นะคะตัวนี้นะคะจะตอบโจทย์นะคะตอบโจทย์สำหรับคนที่ ต้องการซื้อสุขภาพมาให้ลูกนะคะเพราะปกติเนี่ยเราซื้อสุขภาพให้ลูกเนี่ยเราจะจ่ายเบี้ยทิ้ง ต่อปีอยู่แล้วทิ้งไปอยู่แล้วแต่ตัวนี้มันจะตอบโจทย์คือเบี้ยสุขภาพที่คุณได้มามันจะเอาไปที่คุณจ่ายมามันจะเอาไปลงทุนในกองทุนทำให้คุณมีมูลค่างอกเงยเหมือนกับคุณได้สุขภาพฟรีนะคะแล้วก็คนที่ในช่วงวัย30ที่กำลังวางแผนเกษียณนะคะสามารถวางแผนเกษียณได้ตอน30นะคะว่า60อยากมีเงินอยู่ในพอร์ตการลงทุนเท่าไหร่ นะคะและถ้าคน40ขึ้นไปเนี่ยสามารถวางแผนด้านสุขภาพได้เลยเพราะเบี้ยต่อไปมันจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วมันจะเป็นเบี้ยคงที่ นะคะอันนี้ก็ฝากว่าเป็นความรู้นะคะอย่างซีนจะออกมาให้ความรู้เรื่อง Unit Link บ่อยๆนะคะ เพราะว่าต่อไปเนี้ย ประกันสะสมทรัพย์จะปิดหมดแล้ว จะเหลือแต่ประกันควบการลงทุนหรือ Unit Link นะคะ จุดเด่นก็คือคุณไม่ได้จ่ายเบี้ยทิ้งเลยนะคะ เบี้ยที่คุณจ่ายมามันเอาไปลงทุนให้เกิดดอกออกผลมาให้คุณนะคะ ตัวนี้จะเป็นจุดเด่นนะคะ ใครนะคะที่อยากศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือไม่เข้าใจหรืออยากจะวางแผนนะคะ สามารถติดต่อซีนได้ใน inbox นะซีนยินดีให้คำแนะนำวางแผนทางด้านการเงินนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินตอนนี้มันสำคัญมากนะคะ นอกจากคุณจะหาเงินมาได้แล้วนะคะ การวางแผนการเก็บออม หรือวางแผนการใช้เงินในอนาคตยิ่งสำคัญด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ